ลอด
โอ้เอาหมากโอ้เอาหมาก ไหว้นมจืดน้ำแดงอ๋อโอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้านุกจะไหว้นะ
ได้อยู่
ไปคุณอันนี้คุณเอาอันนี้ไปใส่น้ำหรือยังคุณได้ไหม อันนี้
ใส่แล้วนะรอผมมันเกิดข้างบน
อันนี้มันกำลังจะเกิดเนี่ยมันเกิดแล้วนะนี่ตัวนั้นอันนี้เห็นไหมวะ
ตอนนี้
นี่มันเกิดแล้ว เกิดแล้วนี่เห็นไหมวะนี่ต้นน้อยๆนี่ นี่เห็นปะ
อ๋อแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอ้ ตู้แบบนี้ไม่เท่าเลี้ยงแมงกะพรุนหรอก
ฮะ
ไม่เท่าเลี้ยง
เฮ้ยแต่ว่าทีนี้อันนี้เตรียมใส่พี่ก็บอกว่าเอาอันนี้มาใส่ผมเวลามันโตเตรียมเอาไว้แล้ว ต้นยาได้นี่ ต้นยานี่นี่เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวให้น้ำมัน
ให้น้ำเอาน้ำแช่ไว้ คืออันดับแรกเขาแช่ไว้ประมาณ7 ชั่วโมง6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงแล้วอันนี้ก็เอามาไว้นี่ แต่มันเกิดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ป่ะนี่ โอเคพ่อ มีผ่าป่ะล่ะ ใส่สะพาคืออะไรเด้อ พอเอาสะพาคือไปใส่กันไหนเด้
เอื้อนกอดเอื้อนไปก่อนออกไปเลยเด้
โอเคโอเค
ว่าอยากคุก
ครับ บอก
ไป
เดี๋ยว พอตื่นแล้วก็ไป
เออ นะครับคุณลูกค้า
ฮะ
CF อย่างหนึ่งของเราครับคุณลูกค้า เอ้ย
อะไร
ผมมีของมาขาย
เดี๋ยวคุยกับพ่อแป๊บนึงกับเอานี่เปิดไปกับเดี๋ยวปุ๊กก็ได้ ยังก่อน
ผมมีของมาขายอันนี้คือที่วางเวลาเราจะกดเมาส์ใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เอา
อันนี้คือ
มันนมนะไป
มันเป็นที่วางแขนนะครับเวลาเล่นน้ำก็คือแบบว่าอันนี้คือ
มันติดเลทมันก็ติดเลทครับแต่ว่า
<laughs> ไม่ใช่อันนี้
ผู้ใด ไม่ได้สั่น
คือพี่เขาซื้อมาให้ผม
โอ
เขาบอกว่าเว้ลาเห็นผมเล่นคอมเยอะๆกลัวปวดแขน
ย อยากเห็นคนเสือไอ้เด้
อันนี้เอฟเข้ามาได้นะครับ
คุณจะไปจับอย่าไปทำอะไรมากนะ จะนมแตก ไม่ทำไมแก้วกินน้ำคุณเป็นแปลกๆวะ
เฮ้ยน้ำแข็งผมละลายเห็นเนี่ยน้ำแข็งเป็นก้อนสีกลม
ทำไม แก้วกินน้ำมันคุ้นๆยังไงวะ
กินน้ำแก้วพี่กินน้ำอร่อยนะ
มันเป็นคุ้นๆอะแก้วน้ำอันเนี้ย
คุณยังไง
<laughs> น้ำแข็งเป็นกลมๆที่ผมเคยเอาให้คุณดูใช่ไหมใน TikTok อะ
ผมสั่งมาแล้วผมสั่งมาจากลาซาด้า
ใส่แก้วแบบนี้นะปั๊บเนาะใส่น้ำแข็ง กลมๆปั๊บเทเหล้าลงไปแบบ เทเหล้าลงไป
เทน้ำเปล่าเทน้ำเปล่า
ผสมโซดาลงไป เราไม่ได้ออกจากบ้านเลยเนาะวันนี้เนาะแต่ผมพาพ่อไปผมไปซื้อข้าวไปกินข้าวนอกบ้านวันนี้
ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เช้า
ฮะ
<laughs> ใช่
โอ้ยบอกไปเลยเถอะเว้ย
อยากนอน นี่คือชุดนอน นกเวียนหัว
FC เวียนหัวว่ะ ก็รอดูนะครับว่าต้น ตุ๊กตาต้นหญ้าของนุกของปายมันจะเป็นยังไงของแต่ละคนจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย
มันขึ้นแบบหัวล้านแบบผมไม่ได้นะ
เอ้ยผมมีสินค้าตัวที่สองด้วยคุณอยากดูไหม
ไม่อยากดู
เอ้ย นี่คือ ตุ๊กตากันดราม่านะครับทุกคน อันนี้คือ
อ๋อ
เวลาคุณตบหน้ามัน มันสามารถต่อยได้ครับมันจะดีดเหมือนคุณต่อย
อ๋อ คุณเชื่อไหมเป็นตุ๊กตากันอะไรนะ
กันดราม่า
คุณเชื่อไหมว่าถ้าเกิดเอาตุ๊กตานี้มาไว้บ้านผมมือเดียว
มันก็ยังอยู่ดีอยู่ฮะ
ผมเตะคอหักเลย
เอาเดี๋ยววางลงก่อน
เพราะว่าดราม่าผมเยอะมาก ผมก็คงจะเตะอันนี้คอหัก
โอ้งั้นเดี๋ยวเอาใหม่ ปฏิทิน ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ผมก็หาเหมือนกันว่าผมมันไม่มีว่ะ
เฮ้ยแต่ร้านผมมีป้ายด้วยนะ เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า
ไหน
ป้ายร้านผมเอง
อ๋อ ป้ายอะไรนะ TND
TNP ไป เฮียสายรองเฮีย
คุณโก้ของพี่นี่หน่อยมาจัน เขาบอกว่าเอากระสอบทรายไหมล่ะนุกถ้าจะตีแรงขนาดนั้น คือพวกดราม่ามันเยอะครับดราม่าเยอะมากถ้ากระสอบทรายผมบอกเลยกระสอบทรายขาดครึ่ง
บายบาย
เขาจินตนาการกันไป
อ่ะ
เขาจินตนาการว่า กันซุปปันน่ะนะ
เออ
จินตนาการว่ากระสอบทรายเป็นซุปปันน่ะเตะเอาเตะเอาเตะเอาสินะ
จบไปเลย เจ็บขาดิบัดนี้
พวก ไม่เจ็บไม่เจ็บ ถ้าต่อยถ้าเตะพวกปั่นเนี่ยไม่เจ็บครับ เตะจนขาหักกระเตะ
อืม
คืออย่างที่ผมเคยไปเม้นนะไปผมไปเม้นว่า ระวังนะโอ้ยขอโทษนะครับเวียนเขาเวียนหัวเมื่อกี้ ผมไปบอกว่าระวังนะระวังระวังเครื่องปั่นพังนะผมว่าอย่างนี้
เออ
คือคุณเคยเห็นพี่ลิมพี่ลิมพี่พายไปสัน พี่พิมพี่พายแกพูดไหม
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นอยู่ ใน TikTok
ใช่ไหม ผมบันทึกไว้อยู่ คือมันจะเป็นประมาณว่าคนไทย แต่ไม่ได้เหมารวมนะคนไทยบางคนบางจำพวก จะเป็นคนชอบมันจะเป็นโรคหนึ่งที่กลัวคนคนหนึ่ง ได้ลื่นนะ
เออได้ดีกว่า
กลัวคนได้ดีอย่างคนได้ลื่นกลัวแล้วก็เป็นคนที่ขี้อิจฉา พวกนี้เขา น่าจะเป็นคนที่ไม่มีความอบอุ่นอะขาดความอบอุ่น
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ผมก็เคยดูแต่แกสอนดีนะ
ใช่ใช่ ผมอย่าไปต้องห่วงไม่ต้องห่วงนุกกับปายนะครับนุกกับปายเรา ถ้ามีดราม่าหรือมีอะไรเราคุยกันตลอดเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ว่า
ใช่
ฝากบอกแอดปั่นเนาะปายเนาะ ฝากปั่นนะครับว่าอย่าให้เจอหน้านะครับ
เจอน่าจะไปขอบคุณเขาเหรอ
ผมเปิดก่อนเลยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอ้พนมมือขอบคุณครับพี่
ตบกกหูเลยนี่แหละ
ขอบคุณผมเนี่ยผมส่งไดล็อกให้เนี่ย
ขอบคุณครับ คุณตามไหมเอาถ้าผมตบกกหูแล้วคุณตามไหม
ตามเพราะว่าเรา อยู่กัน
เอ้ย คุณจะบอกนะว่าคุณจะลูบแก้มเขาเล่น
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยครับ
โอ้ย เบิร์ด เลยได้หรอก
แข่งกันนะ
ไปคุณคิดถึงผมไหม
ที่ถึงเลยเมื่อวานก็เพิ่งเจอกัน
เอาก็หมายถึงเราไม่ได้เจอกันวันหนึ่งนี่แหมคิดถึงเวลาเราก็นี่เราว่างก็จะไปกินข้าว
อืม ก็ไม่นะ ไม่นะไม่เลย
ไม่มีคิดถึงผมเลย
อืม อืม
เอาสักหนึ่งได้ไหม
ทำไม
อะไรทำ
ทำไมถึงต้องคิดถึงเนี่ย
เอาถ้ามี1%เต็ม1%คุณให้เท่าไหร่เอา ไม่ให้ศูนย์อ่ะถ้า1%เต็มคิดถึงผมเนี่ย
1%เต็ม เลย 1%เต็มไม่ศูนย์คืออะไรมีอยู่1%คิดถึงกี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
คิดถึงกี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีการตอบศูนย์
อ้าว ก็มีแต่หนึ่งหรือเปล่า โอ้ นอนเยอะไงใช่วันนี้ผมนอนทั้งวันเลยครับทุกคน
ทำไมผมดำจังวะ
อ๋อคุณ no filter ไงครับ
ผมไม่ใส่ฟิลเตอร์หรอกไปน่ารักไปหน้าตาดีอยู่แล้วแต่ถ้าผมใส่ฟิลเตอร์
รวม
ผมก็จะหน้าตาดีถูกไหมแล้วถ้าคุณมาเห็นตัวจริงผมคุณเห็นผมหน้าตาไม่เหมือนฟิลเตอร์คุณก็จะตกใจ ผมก็เลย นุกก็แบบนี้ ขี้ร้ายขี้ร้ายแบบนี้ดำๆแบบนี้แหละ มีสิวแบบนี้แหละ เฮ้ย คุณปลายลายพราง
โคตรเท่ ฮะ
ปลายลายพราง
ใช่ผมเองคุณรู้จักผมเปล่า
เอ๊ะมันคือจะมาข้างนอกบุหรอ อยู่ที่ตั้งคิวนะมันคือจะมาข้างนอกมีฮอตลิปเนาะที่ตั้งคิวเนาะ
เอ้า เน็ตคีไร่ใช่
ไม่เมื่อกี้มันเป็น Wi-Fi ผมเลยเปลี่ยนมาเป็นเน็ต Wi-Fi อยู่ข้างล่างไงข้างบนมันไม่แรง เขาบอกว่าวันนั้นเห็นหน้าลูกใสอยู่นะมาสัน
อืม
เห็นที่ใสอีกว่าใสนะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าหน้าผมไม่ใสนะครับเป็นสิว มีสิวนะครับอันนี้บอกเลยเพื่อที่บางคนจะแบบโอ้ยน้องนุ๊กคงต้องหล่อมากเลยคงต้อง perfect มากเลยเดี๋ยวเผื่อมาเจอตัวจริงจะบอกไว้ก่อนเผื่อเจอตัวจริงผมจะได้ไม่อาย นะครับ แต่ไปปลายหน้าไม่มีสิวนะสวย
หน้าผมก็มีสิวครับตอนนี้เพราะว่าผมลืมล้างหน้า
เอาคุณไม่อาบน้ำจริงเหรอตอนนี้
ใช่ ใช่ ตั้งแต่เช้าจนเรียนนอนหลับไงนอนหลับ
อ่ะนี่ ชัดไหมคะคนดีของฉันเฮ้
เฮ้ย โคตรเท่อะมันต้องมีไฟเปิดขึ้นมาด้วย
เท่ไหม คือกว่า
มันเท่อยู่แล้ว ตัวนี้มันเท่
ผมจะไปซื้อ ผมไปซื้อเองนะเนี่ย
ฮะ เท่เลย
ผมสั่งมาเองเลยเนี่ย
ผมเป็นคนเลือกให้นะครับ ทุกอย่างกับทุกกระบวนการมันต้อง เอาแต่สิ่งที่ดีที่สุด
ไปฟาร์มผมไหม
ฟาร์มของเหรอ ROV เหรอ
ฟา ร์มซีเวลไปกินปลาทุกวันเลยล่ะ
ก็ดีนะไปตึกแห่ชอบบรรยากาศตึกแห่
เดี๋ยวรอวันว่างก่อน อีก4 ปี
ป้า ว่าตกไปเราก็สั่น
ดูจากคิวงานแล้วน่าจะไม่ว่าง
อืม มีวันว่างอยู่นิดนึงถามพี่เนตตี้อะ ค่ะคิวคิวอะไร คิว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 ซาคิว เออแต่
นี่ ถ้ากิ้วครั้งก่อนจะเป็นงี้ถ้ากิ้วยุคแรกมันจะเป็นงี้
เออ อ๋อนี่ท่าเขินไหมเหรอ
เอาเหรออันนี้ถ้าเขินเหรอ
อืม
ดูดี
ทางเตะทางเตะ
สงสัยเก่ง FC พวกเราเนี่ยเปรียบเสมือนสับปะรดนะ
เอ้าทำไมมีความรู้รอบตัว
โอ้ไปเบิดหลายตา บางครั้งพวกเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีงานอะไรว่าเรามีแถลงข่าวอะไรเขารู้ปะ
ไปแล้ว
น้องนุ๊กน้องปายเนี่ยน้องนุ๊กน้องปายได้
สิ
เขาคัดเลือก ส่งชื่อเข้าเขารับรางวัลนะ
เออ
เจ้าตัว ต้องได้รู้อยู่
ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าสมมุติเราผ่านการคัดเลือกเราก็จะได้เดินพรมแดงด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่ารางวัลคู่จิ้น
คู่จิ้นแห่งวัน
อย่างปีผามพาม
ไปผมโกนหนวดข้างล่างเป็นไง
อืม ก็เหมือนเดิมเปล่า
อันนี้ผมก็ตัดออกนะ
ก็ตะโกนหนวดเหมือนกัน
เสียวใส่ว่าโกนก่อน
เย่เย่
วันนี้ดีใจพ่อมาอยู่ด้วย แต่ ไม่ขึ้นมาชอบนอนข้างล่าง
โอ้พ่อนอนข้างล่างเหรอ
จักสิให้สร้างให้ยังจักสิให้ซื้อให้ยังบ้านสองสันเงินแขก ไม่คือวันนี้ผมมีความภูมิใจยังไงรู้ไหมไป
ทำไมอะ
ผมภูมิใจวันนี้พ่อผม เขารับ ทางมข.เขารับปริญญา
อืม
แล้ว ข้าเจ้าเสด็จนะพ่อผมได้มารับเสด็จ
โอ
แล้วแก้ เหนื่อยแกไม่มีแรงกลับบ้านแกก็เลย
อ่ะ
มาหาลูกชาย
เออ
แล้วแกก็เลยพาเพื่อน มากินเบียร์อยู่บ้าน ลูกชาย
เอา
พาเพื่อนมากินเบียร์อยู่บ้านลูกชายแต่ตัวเองไม่กินเด้พ่อ
เอาแล้วใครกินทีนี้
มีแต่เพื่อนแกกินอย่างเดียวเลยกับแฟนเพื่อนแก
โอ้ อืม
ฉันยังเป็นแบบนี้
ผมฝากด้วยนะครับ มีวันที่ ต้นปีนี้เราจะไป ขึ้นเหนือเราจะไปช่วยเด็กดอยกันนะครับ ผมอาจจะเปิดรับบริจาคสิ่งของ เกี่ยวกับพวกเสื้อแขนยาว ของนุ่งห่มแล้วก็อุปกรณ์การเรียน แล้วก็มีพวกเมล็ดพันธุ์พืชอะครับ เมล็ดผัก เพราะว่าพวกเราจะห่อไปช่วยเด็กดอยกัน นะครับ
ใช่ เราจะไป5
อยู่ที่
วันเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ครับที่จังหวัดน่านนะครับ
ที่แรกจะไปแต่จะไปเฉพาะกลุ่มคิดว่าทางผู้พี่สิงห์ไม่ว่างแล้วทีนี้พี่สิงห์มาได้ยิน
ใช่ ใช่ครับผม
มาได้ยินก็เลยไปด้วยทีนี้ก็จะเป็นไปยกใหญ่เลยคราวนี้
ใช่ครับ ก็ถือว่าไป ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็อยากไปทำเหมือนกันว่าอยากขึ้นเหนืออยากเอายักษ์ไป ก็จะขับรถบักยักษ์ไปด้วยนะครับ มุนสงก็จะขึ้น
เอาขับไป เหรอ
ผมน่าจะขับไปด้วย
ไหวหรือเปล่า
ก็น่าจะมีพี่โซล่าไปด้วยมั้ง
ก็ใครจะมาขับวะ
บุญส่งไงบุญส่งก็ต้องขึ้นดอยนะ
ไม่ผมอยากเอาบุญส่งไปไงเพราะว่ามันไกลก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากเอาไป ผมอยากจะขับเพราะว่าผมยังไม่ขับบุญส่ง ไกล
ไป ก็เอาพี่คนที่ขับรถเป็นไปด้วย พี่ป๊อปไง
การข้างทางอีกแล้ว
<laughs> พี่อันพี่อะไรเยอะแยะ
ก็น่าจะเดี๋ยว
แต่น่าจะได้
ก็น่าจะสต็อปมันประมาณกี่ร้อยกว่าโลวะไป กี่ร้อยโล
60 ชั่วโมง ไม่รู้กี่โลแต่10
ฮะ
ชั่วโมงเต็ม
10 ชั่วโมงเต็มเดี๋ยวผมจะสลับขับกันกับพี่ป๊อปคนละ5 โล
โอ้ยเหนื่อยสลับมากกว่าผมว่า แล้วก็จะไปร่วมกับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์วัดใบบุญ เพราะว่าอาจารย์เสนอมาโปรเจกต์ดีๆเราก็เลย
แล้วก็ ส่งไม่เหมาะกับดอยไม่ได้เอาบุญส่งขึ้นดอยนะครับจะเอาบุญส่งไปจอดไว้ข้างล่างแล้วก็ตอนช่วงขึ้นก็ขึ้นไปกับรถไปเหมือนเดิม แต่แค่อยากขับลูกชายเฉยตั้งแต่ซื้อมายังไม่ขับไปไกลสักทีเลย
ครับ 700 โลได้ น่าจะประมาณ700เห็นบรรยากาศวันนี้ผมติดรี ดูรีวิวน่าน เห็นดูนั่งดูกับอูแหละ มันทางมันน่าขึ้นมากเลย มันจะเป็นซิกแซกซิกแซกขึ้นไป บนดอย
ผมก็ดูรีวิวเหมือนกันนะ
ดูรีวิวอะไร
เขาขายครีมเมื่อวานอ่ะผมดู
ผมว่าแหละ เตรียมเสื้อกันหนาวมาเยอะๆครับผมเราน่าจะเตรียมเต็นท์ไปนอนอยู่นู่นเลยครับ
มันก็เหมือนพี่ๆเขาพูดน่ะในไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่าเราเบญจเพสทั้งสองคนเขาว่าไม่อยากให้พวกเราออกไป
แล้วก็ จะ safe ที่สุด แต่ปีหน้าก็เป็นปีใหม่ละ ก็จะไป เขาต้องการเมล็ดผักอ่ะเพราะว่า เขา หลวงพ่อเขาเรียกว่าพระอาจารย์สอน พระอาจารย์สอน เด็กบนดอย
พอแต่ ตาย
พระอาจารย์สอนเด็กบนดอยในการปลูกผักในการใช้ชีวิตด้วยตัวเองใช้ชีวิตแบบว่า ปลูกผักไว้ทำกับข้าวทำอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเมล็ดผักไปให้น้องๆด้วย
มันอันตรายอยู่นะ
ฮะ
อันตรายอยู่นะ
ก็ต้องเอาคนที่ขับรถแข็งแรงขึ้นไปให้ด้วยผมก็น่าจะเอาพี่ๆที่ขับรถไปด้วยอ่ะ ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไง
ผมเอายอดผาไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวต้องขับช่วย
อืม
คุณเก็บหรือยังนี่เก็บเสร็จหรือยัง
เก็บแล้ว
เรียบร้อยแล้วดิ
เก็บ เรียบร้อย
ผมยังเลยว่ะ
เอ้ย เต้นเต้นเต้น
เพราะมันจริงๆมันมีเยอะครับมีคนขับเยอะอยู่มีพี่เคพี่สุภาพพี่อั๋นอะไรเนี่ยคือคนขับเยอะมาก
ใช่ครับ อืม ค่อยๆไปชิวๆสบายๆใช่ครับ
ใช่ จริงๆก็ไปแหละว่า จะขับชิวๆแหละไปทำบุญ ห้าเราหยุดก็จะขับเล่นๆสัก4
อืม
วันไปถึงวัด
พอดีคนลงมาพอดี ทางโค้งน่าจะแถวเขานู่นมันไม่ มันระหว่างทางมันไม่น่าจะมีโค้งเยอะหรอก
ไม่หรอกขับไปชิวๆก็ได้อยู่
อืมใช่
safe ก็ เบาๆสัก20
20จะไปถึงไหนก่อน
เอา ก็20ถึงฟาร์มปั๊บแวะฟาร์มเลย จบเลย
ไม่ได้ไป
กินต้มไก่
เบิร์ดแบบนี้
<coughs> นกขับพี่เชื่อ4 วัน นกเป็นคนที่ไม่ขับรถเร็วครับ คนที่ไม่ขับรถเร็ว มันกลัวไงอันตราย แต่นี่เนี่ยแต่ไอ้ข้างบนเนี่ยมันขับเร็วชอบขับรถเร็ว
ผมขับเหยียบเบสิก
อย่าเบสิกเหรออย่าเวลาขับรถ ขับเท่าไหร่ครับ
ประมาณ10 20 30ครับ
คุณหลายครั้งแล้วนะคุณพาผมขับหลายครั้งแล้วนะ ผมได้หัวซักผมได้เหยียบเบรกน้ำเนี่ยหลายเทียวแล้วนะ
เอาก็ต้องเหยียบเบรกช่วยกันบนรถนะครับ
แล้วอัน ย่านบ้านี่ตั้นบ้านี่ หันหนามาหาหนาล่าบ้าเอ้ย ครับ
สบายไปสิ
ย่านมั่วให้นะย่านมั่วให้แล้วก็เสียขวัญนะหนาล่าบ้านี่
โอ้ ออฟจัดเอ้ามาเลยออฟ
บอกอ๋อมันจาดอยู่แล้วบอกกันนี่มันมักจาด มันตกใจมันน่ะแหละแล้วมันคนขับ
ที่มักจัด อืม
ส่งของมาได้เลยนะครับผมก็จะให้เขาส่งมาไหนอะไปแล้วถ้าเกิดเขาให้เขาส่งมาออฟฟิศมันจะรวมกับของเรานะ
ไม่เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีเพราะว่าตอนนี้ขอให้โปรเจกต์พี่สายแนนเสร็จก่อน โปรเจกต์พี่สายแนนจะเสร็จประมาณวันที่26เพราะว่าตอนนี้กำลังคิดชื่อโครงการอยู่ อย่าลืมไปถ่ายรูปที่ถนนเลข3
เฮ้ยคุณเห็นมันกันหมดป่ะผมก็อ่านอันนี้พอดีเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าผมนั่งกับคุณผมว่าผมอ้วกแตกแน่นอนเลยไป
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
อีกผมหักแตกเนี่ย คนเมารถไง
เอ้ยผมขอ ดูสบายๆดูระหว่างทาง
เอาไปเลย ถ้าเกิดผมไม่ได้เอาบุญส่งไปอ่ะผมไปกับคุณปั๊บผมจะกินยาแก้เมารถนะ ผมจะไป
เอ้าทำไม
ฟื้นอยู่ประมาณ เกือบถึงอีก100 โลถึงอ่ะผมค่อยไปฟื้น
โอ้ยไม่ขับช่วยอะไรกันเลย
ดูแลผมด้วย
โอ้นนนนนน
ผมคงจะห่มผ้าห่มถ้าผ้าห่มตกคุณเอาผ้าห่มขึ้นได้หน่อยนะ บอกไว้ก่อนว่าแล้วผมสลบเลย
โอ้ คือไม่ได้ช่วยอะไรเลย นั่งอย่างเดียว
จะห่มผ้าห่ม คุณจะห่มผ้าห่มหรือคุณจะเช็ดอ้วกคุณเลือกมาเลย
เช็ดอ้วกคุณก็ต้องบอกกันว่าคุณจะอ้วก
มันบ่ได้นี่มันผมเคยแล้วนะ ตอนแห้งอีหลี ตอนนั้น
รอรีวิว สบายๆครับ โอ้เที่ยงคืนแล้วเนี่ย
พร้อมยังพร้อมยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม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 ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่มีเวลาผมไม่มีเวลามาไลฟ์สดผมก็เลยมาเข้ากับคุณแล้วก็จริงๆเอาก็ตั้งใจเอาบุญมาฝากด้วยแหละแต่มันคุยแล้วมันติดลม
อืม เดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำ
โอ้บอ
ฮะ
คุยถึงจะตี 3น่ะ
ที่ทำตรงนี้ไม่ได้นอนพอดี
เอ้าก็ตี 4 ตี 5 6 โมง 1 โมง 2 โมง 3 โมงก็ได้ตัว
มันเกิน มีแต่คนงงง แล้วงงครับ <laughs> ไม่ต้องงง
ไม่ต้องงงครับ ไม่ต้องงง
เกินไว้ เกินไว้ โอ้ใส่ฟิลเตอร์เรา
มันหน้ามืดไปเขาเจ้าไปเห็น
อืม
เอาผมจะไปแล้ว พร้อมแล้วโอเคเนาะ
โอเค โอเคพร้อมแล้ว แต่งของแต่งของ
เก็บหมดแล้วยัง
ยัง นอนหลับ
เอา โอเคโอเค
เดี๋ยวไปอาบน้ำ โอเคเจอกัน
ฮะ เจอกันนะจุ๊ปปี้เบบี
จุบปีไปเดี๋ยวไปหานอน
จุ๊ปปี้เบบี
โอ้ย